สวัสดีครับ ผมป๊อดเด็กวัดแก้วนะครับ ก็ สิบเก้า ยี่สิบ นี้จะมีงานประกวดที่เซ็นทรัลนะฮะ นี่เป็นอีกหนึ่งองค์ที่ผมอยากเอาไปประกวดนะครับ ก็เป็นหลวงปู่ทวดปี เก้าเจ็ด พิมพ์ต้อนะครับผม ซึ่งปกติจะมีแมงกินกินว่านอยู่นะ แต่อันนี้ไม่เห็นหลายวันแล้วนะครับ ไม่ได้มาส่องหลายวัน ไม่เห็นไม่รู้ว่าแกจะตายไปแล้ว หรือว่าแอบอยู่หรือหลับอยู่อะไรไม่รู้นะ มีอยู่ประมาณ สองสาม ตัวนะครับ แมงกินว่านนะฮะ อืม เรามาส่องดูนะครับ ว่ากรรมการจะลุ้นจะรับเข้าไปให้ประกวดหรือเปล่านะครับ จะดูเป็นพระแท้หรือเปล่านะครับ อืม แต่สำหรับผมมันแท้เกินร้อยไปแล้วนะครับ หัวใจผมนะฮะ ก็คราวนี้ก็อยู่ที่กรรมการคณะกรรมการและคนตรวจสอบเช็คพระนะฮะ ว่าเป็นพระแท้หรือพระไม่แท้นะครับผม อืม นะครับ แต่องค์นี้ค่อนข้างองค์ประกอบครบนะครับ องค์ประกอบครบนะครับ ไม่เป็นไขว่านนะครับ ไขว่านที่เป็นคล้ายๆเปลือกเปลือกมังคุดอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นว่านขาวนะครับ มีหมดนะครับ มีหมดนะฮะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งองค์ที่สวยมากๆเลยนะฮะ สำหรับผมนะ สำหรับผมนะ สำหรับเพื่อนๆที่มีพระดีๆก็อย่าว่ากันนะครับ ผมเป็นแค่นักสะสมตัวเล็กๆนะครับ ผมก็มีดีขนาดนี้ก็ถือว่าว่าดีแล้วนะครับ อืม นะฮะ ก็ถือว่าก็ดีใจแล้วครับ มีแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วนะฮะ นะครับ อืม เดี๋ยวจะลองไปประกวดดูนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ถ้าประกวดได้ได้รางวัลติดรางวัลติดไม้ติดมือมายังไงเดี๋ยวจะเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ ขอบคุณครับ